สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับ พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะ วันนี้นะครับผมมีรถบ้านสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Vios Gen 2 นะครับ ตัวนี้ปี 2009 นะครับ เป็นเกียร์ MT เกียร์ MT ค่อนข้างจะหายากกว่าเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองขับ ไปลองดูรอบคันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านขวานะครับ สภาพค่อนข้างก็จะสุ พร้อมใช้งานนะครับ รถสวยเลยนะครับ ปี 2009 นะครับ ตัวนี้นะ เป็นเกียร์ MT นะครับ เกียร์ธรรมดาที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ สีเดิมโรงงานนะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้นะ ล้อแม็กครบ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้นะ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ผมราคาตัวนี้บอกเลยนะ คุ้มๆนะครับคันนี้ ใครที่หารถใช้งานขับดีนะครับ เป็นทแนนง่ายนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ริ้วรอยนี่ผมก็มีนิดหน่อยนะ ตามมือสองนะคันนี้นะครับ สีสันนะครับเงางาม 70%ขึ้นแน่นอนคันนี้นะ จะมีที่มีตำหนิอยู่ก็เป็นพวกกันชนหน้าหลังนะครับ ที่มี รอยริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะที่เหลือยังสวยเงาฉ่ำเลยนะครับ บอกเลยรถคันนี้ไม่เคยแก๊สนะภาษีปลายปี 68 เลยนะครับ ผมรถคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ คนเจ้าของเดิมนะครับ ใช้งานนะครับค่อนข้างจะดูแลดีนะครับ ผมตัวนี้นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายนะครับ ให้ชมกันก่อนนะ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รถบ้านแท้นะครับ ย้ำนะครับ รถบ้านแท้แน่นอนเป็นเกียร์ธรรมดาปี 2009 นะครับ ไม่เคยแก๊ส สีสันโดยรอบผมตีให้สัก 70%แล้วกันนะครับ จะมีริ้วรอยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ อยู่ส่วนมากริ้วรอยก็จะมีกันชนหน้ากันชนหลังนะ ที่จะมี ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ สีรอบคันด้านข้างหลังโครงหลังคานะครับ ยังเงาฉ่ำอยู่นะครับ ตัวนี้นะ ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาจริงนะครับ ล้อแม็กสวยยางสวยนะครับ ผมตัวนี้นะแม็ก15นะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ ตัวนี้นะ ปีกอะไรอยู่ครบหมด โอเคครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องก่อนนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวนี้นะนี่ครับ นี่ครับ สติกเกอร์อยู่ครบมกอยู่ครบป้ายTOYOTAฝาเดิมๆนะครับ ตัวนี้เดิมหมดนะ เนี่ยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง ตัวใหม่นะครับ ลูกค้านะครับ ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้นะ เป็นเครื่องบล็อกเดิมลงเล่มทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ เป็นเครื่องเดิมจากศูนย์เลยนะครับ ผมตัวนี้นะ เนี่ยครับ มาร์คอาร์คอยู่ครบหมดนะ เนี่ยครับอาร์คนะครับ คานเดิมๆนะครับ เครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ สวยมากๆนะครับ ผม ไม่เคยแก๊สนะครับ ย้ำนะครับ ว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับ ครับให้ชมด้านท้ายนะครับ สภาพสวยๆฝาเดิมๆนะ ตัวนี้นะครับ ฝาเดิมโตโยต้าอยู่ครบหมดนะ ตัวนี้นะครับท้ายนะครับสวยๆนะครับสะอาดสะอาดกว้างๆเลยนะครับพรมเดิมทุกอย่างไม้เดิมทุกอย่างนะครับ เดิมจากศูนย์หมด รถคันนี้นะครับไม่เคยแก๊สนะครับ ผม ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ แจอยู่ครบนะครับ เนี่ยครับท้ายเดิมๆนะครับรอยอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่เดิมหมดนะครับ ท้ายสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่มีโดนนะครับเดิมๆทุกอย่างนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับริ้วรอยตรงกันชนหลังนิดหน่อยนะครับ สีนะครับ ตัวนี้นะครับกันชนหน้าหลังก็จะตีให้ประมาณสัก 70-80%แล้วกันสีนะครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับ เบาะนะครับ แผงข้างประตูสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เบาะนะครับสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ ให้ชมนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับเดิมๆนะครับ แสงสะท้อนนี่เป็นไม่ใช่ซีดนะครับ เป็นแสงสะท้อนของเงานะครับ แสงเฉยๆนะเนี่ยครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ค่อนข้างสวยเลยคอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับเนี่ยครับพวงมาลัยใหม่สวยกริบเลยช่องแอร์สวยหมดนะครับคอนโซลนะครับเนี่ยครับเดิมๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยเพดานสวยมากนะครับ เพดานข้างบนนะ เบาะสวยเลยนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ เนี่ยครับด้านท้ายนะครับ สวยๆเลยเบาะผ้าเดิมๆนะครับ เนี่ยครับ เห็นสะท้อนนี่ไม่ใช่ซีดนะครับ เป็นแสงของกล้องนะครับเนี่ยครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ น่าใช้ครับโอเคครับ โอเคครับก็เนี่ยนะครับพามาลองขับออกถนนเลยนะครับ ผมตัวนี้นะรถนะครับทำช่วงล่างมาใหม่นะครับ นุ่มนวลเลยนะครับ ตัวนี้นะ ขับขี่ดีนะครับ ผมไม่มีกระด้างนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีสั่นนะครับ ตัวนี้นะ วิ่งฉิวเลยนะครับ ผมเกาะถนนดีมากๆนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างเก็บให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ขับดีมากๆครับ ผมตัวนี้นะก็เดี๋ยวยังไงไปสรุปอีกทีท้ายคลิปครับ ผม เนี่ยครับรถ อัตราเร่งดีมากๆนะครับ ผมตัวนี้เกียร์ธรรมดานี่ตอบสนองไวมากนะครับ โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับ ผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Vios Gen 2 นะครับปี 2009 เป็นเกียร์ MT เกียร์ธรรมดานะรถคันนี้วิ่งอยู่ 201,000นะครับสภาพสีนะครับภายนอกผมตีให้ 75% นะครับภายในสวยกริบเลยนะครับเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีขาดเบาะแน่นๆฟูๆเลยนะครับช่วงล่างคันนี้ได้ทำการเก็บให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ผมย้ำนะครับว่าช่วงล่างแน่นนะครับทำใหม่ให้หมดเลยนะครับภาษีหมดปี 68 นะครับรถคันนี้ไม่เคยแก๊สนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของเดิมได้ทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับเป็นเครื่องใหม่นะครับ วิ่งน้อยมากๆนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆคันนี้ รถคันนี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้แค่110,000นะครับ119,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบจับจองได้เลยคันนี้นะ ผมมีบริการนะครับ จัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับรถคันนี้ดูรถได้ที่สมุทรปราการนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านบนโทรมาได้เลยนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะมีบริการจัดส่งให้ถึงที่นะครับใครที่ไม่สะดวกมาดูรถนะคันนี้นะผมบอกเลยว่าสวยใช้งานง่ายนะครับดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิกนะครับเป็นรถที่อะไหล่ที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับคันนี้ผมย้ำเลยนะครับว่าสีนะประมาณ 75% นะครับมีสีถ้าจะมีริ้วรอยก็จะมีกันชนหน้ากันชนหลังนะที่มีริ้วรอยนอกนั้นโดยรอบคันนะยังสวยเงาฉ่ำอยู่เลยนะครับไปเก็บหน้าหลังแค่นั้นจบเลยครับถ้าใครที่หาอยู่นะครับเดี๋ยวส่วน เรื่องนะครับมีการเก็บสีเก็บอะไรให้เดี๋ยวผมลดราคาให้ไม่มีปัญหาโอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ